สวัสดีค่ะ ดิฉันชลจิตบุษราคำพยาบาลวิชาชีพห้องตรวจหูคอจมูกโรงพยาบาลศรีนครินทร์ค่ะ วิดีโอชุดนี้จัดทำขึ้นเพื่อประกอบการให้คำแนะนำผู้ป่วยที่ได้รับการส่องกล้องตรวจลำคอและกล่องเสียงค่ะ
การส่องกล้องตรวจลำคอและกล่องเสียง เป็นการส่องกล้องตรวจผ่านโพรงจมูกและช่องคอ เพื่อดูการทำงานของสายเสียง ความผิดปกติของกล่องเสียง หลอดลม นอกจากนี้สามารถส่องกล้องผ่านท่อหลอดลมคอ โดยทั่วไปเป็นการตรวจที่ปลอดภัยและรวดเร็ว ลักษณะของกล้องที่ใช้เป็นสายไฟเบอร์ออปติกที่ไม่แข็ง งอได้ ยาวประมาณ 1 ฟุตครึ่ง กว้างประมาณ 2-5 มิลลิเมตร มีเลนส์ขยายติดปลายกล้องสำหรับให้แพทย์มอง เวลาใช้จะต้องเปิดไฟกล้อง กล้องจะไม่ร้อน สามารถส่องกล้องตรวจได้ชัดเจน วิธีปฏิบัติตัวในการส่องกล้องตรวจลำคอและกล่องเสียง 1. ให้นั่งเก้าอี้และทำตัวให้สบาย โน้มตัวมาทางด้านหน้าเล็กน้อย 2. แพทย์หรือเจ้าหน้าที่พยาบาลจะพ่นยาชาทางจมูกและในลำคอ แล้วนั่งรอประมาณ 5 นาที หลังจากนั้นแพทย์จึงจะทำการส่องกล้อง ยาชาจะมีรสขม ให้ผู้ป่วยอมไว้สักครู่และกลืนได้เลย หลังพ่นยาชาผู้ป่วยจะรู้สึกเหมือนกลืนไม่ลง ให้กลั้นหายใจในขณะที่แพทย์จะพ่นยาชาเข้าไปในโพรงจมูก ผู้ป่วยจะรู้สึกแสบหรือเย็นภายในโพรงจมูกเล็กน้อย 3. แพทย์จะใส่กล้องเข้าทางจมูกลงไปในคอช้าๆ ขณะใส่กล้องให้นั่งนิ่งๆ อย่าเกร็ง ให้หายใจเข้าออกตามปกติ อาจมีความรู้สึกเคืองเล็กน้อย 4. เมื่อแพทย์บอกให้ออกเสียง E ให้ออกเสียง E ยาวๆ เท่าที่ทำได้ เพื่อแพทย์จะได้ดูการขยับตัวของสายเสียงได้ชัดเจน การตรวจจะใช้เวลาประมาณ 3-5 นาที 5. ขณะส่องกล้อง ถ้ามีน้ำลายให้กลืนหรือบ้วนทิ้งได้ ไม่ควรขากแรงๆ 6. ขณะส่องกล้องตรวจ ถ้าเกิดมีความรู้สึกอยากจะอาเจียน หรือรู้สึกไม่สบายจนทนไม่ได้ ให้บอกแพทย์ 7. หลังส่องกล้องเสร็จ แพทย์จะบอกสิ่งที่ตรวจพบให้ทราบ ให้คำแนะนำการปฏิบัติตัว และการรักษาต่อไป 8. ให้งดน้ำและอาหารหลังส่องกล้องประมาณ 1 ชั่วโมง เพราะอาจสำลักได้ง่ายเนื่องจากฤทธิ์ของยาชา ภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดจากการส่องกล้องตรวจลำคอและกล่องเสียง 1. ปวดในจมูกหรือหลังโพรงจมูก 2. รู้สึกชาที่บริเวณลำคอ หากผู้ป่วยมีโรคประจำตัว แพ้ยา หรือรับประทานยาแอสไพริน กรุณาแจ้งแพทย์ให้ทราบด้วย
หลังจากชมวิดีโอชุดนี้แล้ว ผู้ป่วยจะสามารถปฏิบัติตัวได้ถูกต้อง และช่วยให้ผู้ป่วยลดความวิตกกังวลก่อนการส่องกล้องได้นะคะ ขอบคุณค่ะ